สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ สวัสดีเอฟซีนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม นี่นะครับผม เรื่องการนะครับผม มีผักขละนะครับผม ผักอีหุ่มนะครับ นี่ต้นผักหวานนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟซีน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ มะละกอนะครับผม ต้นพริกนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศกันนะครับผม การมีต้นพริก ต้นมะละกอ ผักหวานนะครับผม ดอกไม้นะครับ จดแจะแถวบ้านนะครับผม ผักหญ้าคาไทยนะครับผม ปลูกเองนะครับผม มีต้นมะละกอด้วยนะครับผม จะเกือบเละนะครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ นี่นะครับผม คือบรรยากาศกันนะครับผม ที่อยู่สวนโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ ที่อยู่ด้วยกันนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศ แล้วก็มีนะครับผม แล้วก็มีผักมะระนะครับผม ของขมๆ ผักพื้นบ้านนะครับ นี่นะครับผม ผักมะระนะครับ ผักมะระ ผักอีหุ่ม นี่นะครับ ยอดขอนแคนนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ ผักพื้นบ้านนะครับผม ที่อยู่สวนโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศอยู่ด้วยกันนะครับผม นี่นะครับผม การมาเมาะแม่ๆ นะครับผม บรรยากาศอยู่แถวบ้านนะครับผม เก็บบรรยากาศคลิปรอบค่ำนะครับผม ที่อยู่ด้วยกันนะครับ นี่นะครับผม พ่อพ่อแม่แม่นะครับผม เอฟซีน่ารักทุกท่านนะครับ เสียงกบเขียดร้องเลยนะครับ อบแอบอบแอบอบแอบนะครับผม พ่อพ่อแม่นะครับ เอฟซีน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยเข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศนะครับ อยู่แถวหลังบ้านนะครับผม เก็บบรรยากาศคลิปรอบค่ำนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ